เป็นโจรแล้วมันไม่รุ่ง พี่เลยกลับมาเป็นผู้ประดุงคุณธรรม วันนี้กลับมาแล้วกับชีวิตติดสุ่ม EP ที่ 3 มันเอารถไปได้คันเดียวเราต้องเลือกไปแล้วว่าเราจะเอาคันไหนไป จะได้รถอะไรไปนะ โอ้โหได้แข่งโป๊กทุกคนช่วงนี้แข่งโป๊กมาบ่อยเนี่ย มีรถแล้วก็ต้องมีเครื่องได้เครื่องอะไรไปไหนดูซิเราเครื่องได้เครื่องเดียวด้วยแล้วจะไม่เปลี่ยนนะตลอดเกม เครื่องแวมไพร์ถ้างั้นเราจะใช้เครื่องอะไรไปก่อนก็ได้แต่ถ้าเจอเครื่องแวมไพร์เราต้องเปลี่ยนนะทุกคน ต่อไปเป็นล้อเนี่ยมันเหลือได้แค่3ล้อคือล้อซิ่งล้อใหญ่และล้อเดิม เพราะว่ารถใน map เราไปได้แค่คันเดียวเราก็ต้องเลือกกันนะได้ล้อใหญ่โอ้โหแข่งโป๊กล้อใหญ่ขับโคตรยากเลย แล้วเราสามารถปล้นร้านลุงสมดุยได้ไหมหรือว่าเราห้ามปล้นเลยในเกมนี้ โอ้ไม่นะ นี่ฉันต้องกลายเป็นคนดีที่ซื้อของจากลุงเหรอเนี่ยได้เลยลุง แล้วเราจะเอาพุ่มพวงไปหรือไม่เอาไป เอาพุ่มพวงไปด้วยจ้าเรียบร้อยเลย มาของก่อนสุดท้ายอาหารเฮ้ย อาวุธ รอบนี้สุ่ม2รอบเหมือนเดิมไปเพิ่มอาวุธใหม่เข้าไปให้แล้วด้วยนะ ไอ้พวกปืนแลไม่ได้เพิ่มเข้าไปนะครับทุกคน โอ้โหรอบแรกดวงดีได้มือเปล่าไปเลยจ้าชิ้นแรกตึงๆชิ้นที่2ถัดไปเลยต่อเนื่องกันไปต่อเนื่องกันไป คงจะไม่มือเปล่าซ้ำกัน2รอบหรอกมั้ง อะไรอะโบลิ่งเหรอโอ้โห โบลิ่งอะ เอาล่ะอาหาร2อย่างที่เราจะเอาไปได้ ใช้กินได้ระหว่างทางเราก็ต้องหาเก็บได้แค่ชนิดนั้นเท่านั้นนะ ไปดูสีดูสีดูสีได้อาหารอะไรได้อาหารอะไร ชิ้นแรกกล้วยเหรอ ทั้งเกมจะกินได้แค่กล้วยเหรอ กล้วยกับอะไรขออีกสักอย่างหนึ่งนะ กล้วยกับอะไรกล้วยกับกล้วยโอเค จะเลยละพนม น้องแข่งโป๊กต้องไปใช่ไหมเอาสีชมพูบ้างแล้วกัน น่ารักดี มาไปดูกันเราจะอดตายก่อน หรือเราจะถูกซอมบี้ฆ่าตายก่อน โอ้ยประตูเขาก็บั๊กเหลือเกิน เราต้องเอาพุ่มพวงไปด้วยใช่ไหมใช่ โอ้ยเราก็ต้องเอาล้อโตไปด้วยนี่นา เออเฮ้อขับยากสุดๆไปเลย กล้วยเรากินได้แค่กล้วยนะเราจะไม่โกงเด็ดขาด เครื่องยนต์ก็โกงไม่ได้ แต่หม้อน้ำเราติดไปได้นะจ๊ะ อันนี้ไม่ได้อยู่ในกฎข้อห้ามนะจ๊ะ อาวุธใช้ได้แค่มือเปล่ากับโบลิ่งพี่ติดนิดเดียว โบลิ่งพี่จะฆ่าแวมไพร์เพื่อเอาเครื่องแวมไพร์ยังไง เราอาจจะต้องอาศัยการปล้นสะดมเพราะเราก็ไม่ได้จำเป็นด้วยนะ ที่จะต้องเอาโบลิ่งไปฆ่าแวมไพร์ แล้วโตมาแล้วโต ฮึบฮึบโอ้โห ใส่ไปหน่อยขอใส่ไปหน่อย ไปลากไปไหม ลากไม่ไปเข็นไปไหมโอเคยังเข็นไป เอาไปใกล้ๆรถก่อนเดี๋ยวค่อยว่ากัน หนักอึกเลยล้อเนี่ยหนักอึกจริงๆ ต้องเข้าไปนั่งก่อนใช่ไหมรถถึงจะเปลี่ยนสี นั่งแล้วเฮ้ยสีไม่เปลี่ยน ต้องประกอบเสร็จก่อนมั้ง แต่ฉันว่าฉันก็เลือกสีชมพูมาแล้วนะ เฮ้ยแล้วหม้อน้ำเนี่ยอ๋ออยู่นี่อยู่นี่ เอาใส่ไปก่อนแล้วกัน หมดแล้วก็ค่อยเปลี่ยน เดี๋ยวเพื่อเจอคูลิ่งข้างหน้า ล้อมา แข็งโป๊กล้อโตกลับมาแล้วทุกคน น้องเป็นรถ monster และนี่คือน้องแข็งโป๊ก all new กล้วยนี่แปะได้อยู่โอเค กล้วยแปะได้ก็ไม่มีปัญหา ปรับต่อรถมันให้เรียบร้อย น้ำมันเติม ด้านหลังไม่ต้องไปเอาก็ได้มั้ง ถูกกั้นไปเรียบร้อยแล้ว วิ่งไปมันจะเปลืองน้ำมันเปล่าๆว่าไปตอนพี่ใส่อาวุธไปว่ามือเปล่าเนี่ยพี่ก็ไม่ได้คิดว่าตัวเองจะได้นะ แล้วมือเปล่าพี่จะเอาอะไรไปสู้มันหยิบของแล้วก็วิ่งหยิบของแล้วก็วิ่งใช่ไหม เราห้ามขโมยใช่ไหม โอเคลาก่อน ปึ๊บ สีเปลี่ยนไหม ไม่เปลี่ยนโอเคช่างมันเถอะ ไปกันดีกว่า หยบหยาบหยบหยาบเหมือนเดิม ล้อโตนี่มันยวบยาบดีเหลือเกิน ไปดูกันว่าชีวิตติดสุ่มวันนี้จะเป็นยังไง แล้วเรากินได้แค่กล้วยด้วยนะ สุ่มมันทุกอย่างจริงๆชีวิต พวกปืนแร่ๆปืนใหม่ปืนเพนบอลปืนบอลลูนอะไรคิดว่าน่าจะหลุดมาจากไอ้ตู้สุ่มนะ แต่ว่าเราอย่าไปสนใจมันเลย น้องๆในช่องก็คงไม่ได้อยากเห็นอะไรมากมายขนาด F1 คนยังเชียร์ว่าไม่ต้องเอาเลย โอ้โห นี่มันจะโล่งเกินไปแล้วนะเพื่อน เราขับมาจะ1 กิโลแล้วนะเพื่อน อ๋อ ร้านของลุงสมดุยเหรอ ขอลองหน่อยสิลุงสมดุย มีอะไรดีๆมาขายผมไหมอ่ะ เอาวันนี้ผมไม่ได้มาปล้นแน่นอนครับลุง ทำไมโอ้โหรถแรงแล้ว รถแรงแรงเกินถอยหน่อยถอยหน่อย โอเค เฮ้ย หม้อน้ำร่วงเฮ้ยเฮ้ยกล้วย กล้วย กล้วยที่มีวันเดียวไปไหน ไม่นะ หาไม่เจออีก ลุงมีอะไรขายบ้างมีกล้วยไหมก่อนอื่น ขอโอ้โหมองไม่เห็นเลย ลงมองอะไรไม่เห็นเลยลุง มีขวานมีขวานมี น้ำมันที่ไม่ได้จำเป็นกับเรา เบอร์เกอร์ปืนเราซื้อไปก็ใช้ไม่ได้ แย่ อยากได้แค่หม้อน้ำ กับกล้วยที่หายไป แย่แล้วเราต้องรีบเดินทางแล้วเรากินได้แค่กล้วยด้วย เอ้ยกล้วยมันหล่นไปไหนเนี่ย มันหล่นอะไรตอนนี้ ไม่นะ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  ฉันมาทำอะไรที่นี่แต่ฉันมาทำอะไรอยู่ที่นี่ ขอกล้วยนะขอกล้วยนะ ไอ้ตู้สุ่มนี้มีกล้วยออกไหม ไม่อยากได้ปืนอยากได้กล้วย ขอกล้วยหน่อยจ้า ฮึบ โอ้โห เป็นการจอดรถที่วิบากกรรมสุดๆเราแปะมาตรงนี้นะตรงนี้ แต่ไม่รู้มันหายไปไหนก็ ต้องทำใจ เราต้องได้กล้วยเท่านั้นนะ ตังเก็บได้นะตังไม่เกี่ยว ไม้ตียุง water 0.5 ก็ยังดี อันนี้คือทอฟฟี่นะเนี่ยอันนี้คือทอฟฟี่ เห็นไหมเขียนว่าทอฟฟี่ ส่วนอันนี้ dark choc นะเนี่ยอันนี้คือช็อกโกแลตเรากินไม่ได้ทั้งนั้นเลย มาต้องวัดใจกันละ ว่าจะมีโอ้โห เฮ้ย นี่บ้านยาจกปะเนี่ย น้องบอกว่าโล่มันขายแพงนะพี่เอาโล่ไปด้วย โอ้โห นี่เตรียมขึ้นรถกันปะเนี่ย ปิดหน่อยปิดหน่อยนึงปิดหน่อยนึง ให้มันขึ้นแน่นอน แล้วมีอะไรอีกบ้างมีอะไรอีกบ้างขวดขวดโอเคไม่มีละ ไปได้ไปได้ไปได้ ย่องย่องไปแล้วก็นั่ง ปิดตู ปิดตู ไปแล้วปล่อยพี่ไปเถอะ มันไม่มีโบลิ่งพี่ฆ่าพวกเองไม่ได้หรอกพี่ทำใจฆ่าพวกเองไม่ได้ พี่รักพวกเองมาก แค่กล้วยอันเดียวได้โปรดให้ผมหน่อยจะได้ไหม ขอกินกล้วยหน่อย นะจ๊ะได้โปรดประทานให้ โอ้ยโอ้ยความหิวลดลง อย่างรวดเร็วและเรากินได้แค่กล้วยกับกล้วยเท่านั้น โอ้ my god มาก ยังดีนะมือมันยังให้โบลิ่งหนึ่งอันมือหนึ่งอันถ้ามันได้ใช้มือเปล่าสองอันล่ะ เราคงไม่ต้องทำอะไรกันเลยวันนี้ ตรงลิบๆนู่นมีเหมือนป้ายรถเมล์ หวังว่าป้ายรถเมล์จะมีกล้วยให้ฉันกินนะจ๊ะ ขอกินกล้วยหน่อย ไว้คอยจะกินกล้วย ไม่นะ มีแต่ช็อกโกแลตถึงแฟตฉันจะทานต่อ และหม้อน้ำของเราก็ได้จากเราไปเป็นที่เรียบร้อย เอามา ทิ้งไปเลย เรามีหม้อน้ำอันใหม่ของนุ่มนิ่ม ไป รีบไปหากล้วยกันดีกว่า เราต้องพูดชัดๆนะเดี๋ยวน้องจะได้ยินไม่ชัดอีก เราต้องรีบไปหากล้วยกัน โอ้โห รถ ช่วยเร่งหน่อยสิ ไม่งั้นเราจะตายกลางทะเลทรายกันนะจ๊ะ เร่งเข้าไปเร่งเข้าไปอีก เร่งเข้าไปอีกลูกชาย อ้าวเหรอกว่าจะเร่งขึ้นได้ ตรงนั้นมีร้านค้าระหวังว่าลุงจะเอากล้วยมาขายให้เรานะ เราอุตส่าห์เปลี่ยนแปลงตัวเองเป็นคนดีขนาดนี้แล้ว ทำไมรถวิ่งไม่ออก โล่เหรอ มา กี่บาทนะลุงโล่เขาบอกปรับราคาแล้วเอาโล่10 บาทปรับราคาแล้วจริงๆมันต้องอย่างนี้ที่ลุง โอ้ my god ไม่มีอะไรที่เราใช้ได้เลย รีบต่อทางเดินกันดีกว่าอ๋อนี่หรือเปล่าขัดล้อ ไว้ตรงนี้ ถังน้ำมันไปขัดล้อจริงๆว่าแล้วจริงๆด้วย อยากรู้บ้านเธอรวยหนักหรือไง แค่ไม่พอใจเธอก็ไปเคลี้ยงโทรศัพท์ เมื่อกี้มันยุ่งไม่ว่างอยู่รับอย่าเพิ่งบิดโลก แค่ไม่โทรกลับเธอก็ดูเคลน ไม่มีกล้วยที่เราปรารถนา เฮ้ยตอนนี้ปรารถนาแค่กล้วยเอง โอ้ไม่นะ นี่ เรากำลังจะแย่แล้วล่ะ เราต้องไปวัดใจที่บ้านหลังข้างหน้าแล้ว ฉันไม่เคยรู้สึกหิวกล้วยขนาดนี้มาก่อนเลย กล้วยจ๋า หันมายิ้มให้พี่หน่อยสิ ยิ้มสิยิ้มสิกล้วยจ๋าทำพี่มองมน อ่ะปิดก่อนเลยปิดก่อนเลย หรือจะขึ้นไปไหน กระเทียม กระเทียมหน่อยก็ไม่ได้เหรอ ไม่ได้นะเรามีศักดิ์ศรีของความเป็นคน เราจะไม่โกง อันนี้ขายได้เก็บไป โอ้ยระเบิดก็ไม่ได้เหรอ เชิญวิ่งไปเลยจ้าโอ้ยลูกตุ้มก็ไม่ได้ เครื่องระเบิดเล่นกันดีกว่าทุกคน ไปจุดดิจุดเอาจุดไม่ติด ฮึบเฮ้ยซอมบี้มันขึ้นมากัด ตูมสวยงาม แง้มก่อน ไป ไป แล้วรีบไป มันจะขึ้นรถทำไมเนี่ย จ้องแต่จะขึ้นรถกันนี่แหละไม่รู้เป็นอะไรกัน อ่ะ พักก่อนนะพักก่อน ว่าลมมันแรง ลมมันเลียนลมมันอันตรายอยู่ในปาร์ตี้เธอเย็นดังลมเย็น ใช่เหรอเพลงร้องเหรอ ใช่ดิเชื่อพี่พี่เรียนมา ไปต่อไปต่อพายุหยุดแล้ว มีบ้านบ้างไหมเอ้ยเราไม่เปิดไฟหน้า แล้วขับรถไม่เปิดไฟใครจะไปโอ้โหเดี๋ยวว่าแต่ใครมองไม่เห็นพี่ก็มองไม่เห็นเหมือนกันเอาอะ พี่ว่าต้องมีกล้วยมันต้องมีกล้วยให้พี่สักอันหนึ่งแหละ พี่พูดชัดเจนแล้วนะว่ากล้วยนะ ใครอย่าว่าพี่พูดไม่ชัดนะพี่พูดชัดเจนนะ เราก็อย่าไปพูดกล้วยกล้วยกล้วยอะไรกันบ่อยเลยพี่ว่าเดี๋ยวมันจะเพี้ยนเอา ต้องเข้าตรงประตูไหม เอ้ยกล้วยกล้วยออกมาออกมา ออกมาเยี่ยม กล้วย ขอบคุณสำหรับกล้วย เท่านี้แหละเราก็จะไม่ตายแล้ว ดันไป ดันไป ไปหนีเลยครับผม บอกแล้วเซนพี่ดี ที่นี่จะต้องมีกล้วยให้พี่ กล้วยที่แสนจะหวานเจี๊ยบ ต้องค่อยๆลอกเปลือกออกแล้วก็ค่อยๆกิน กล้วยที่ดีผิวต้องเหลืองสวยไม่มีจุดด่างดำ ล้อโตนี่มันตกสะพานง่ายใช่ไหมถ้าจำไม่ผิด แล้วก็เราไม่ได้ต้องการน้ำมันนะน้ำมันมันน่าจะสามารถวิ่งถึง 15,000ได้สบายๆ แล้วยังไม่มีลูกโบลิ่งเลยอ่ะเราจะเอาอะไรไปฆ่าแวมก่อน มือเปล่ามันฆ่าแวมไม่ได้นะ เอาอะไรไปฆ่าแวมก่อน ฮึบเร่งหน่อย เร่งนิดโอ้โห เครื่องยนต์เขายังถือว่าแข็งแรงดีนะ ผ่านมาได้ผ่านมาได้ เอาละเราไปหาลูกโบลิ่งกันบ้างทีนี้โอ้แต่ คาอาหารไม่ไหวแล้ว เฮ้ยเหลืองเหลืองไม่ใช่เว้ยขนมเล เหลืองเหลืองคือขนมเล ขนมปัง โอ้ย โอ้ยอย่าเพิ่ง ให้ฉันได้สอหาสิ่งของบ้าง ในยามค่ำคืนอย่างนี้ พวกนายกลับไม่มีอะไรให้ฉันกิน เห็นอยู่นะฝาเนี่ยแต่ว่าถ้าเก็บน่าจะตาย ดันไว้ดันไว้ ดันไว้ ดันมันไว้ ดันมันไว้อย่าให้มันเข้ามา ดันได้อยู่นะ ไปดีกว่าของมีค่าหามีไม่ พวกนายจะโดยสารไปไหนกันเนี่ยถามด้วยสิ เอาเกาะดีๆล่ะเดี๋ยวพาไป ก็บอกให้เกาะดีๆก็ไม่เกาะ สาวคนกะจะพาไปเที่ยว จะมีกล้วยไหมนะ อยากกินกล้วยจังเลยจะมีกล้วยไหมนะ โบลิ่งด้วยโบลิ่งก็ยังไม่ได้เลย เปิดไฟก่อน แก๊กโอ้ยมันมืด เฮ้ยโบลิ่งอ้าวเศษพี่แล้วโบลิ่ง ลูกสีแดงด้วยนี่ นี่ นี่มีโบลิ่งก็โอเคแล้ว พี่จะต้องฆ่าได้แน่นอนแหละแวมไพร์สักวัน มาสิมาสิใครจะตายก่อนกันมาสิ ไม่เองก็ฆ่า ไม่ฆ่าก็เองดี เท่านี้ข้าก็สามารถหาของได้อย่างสบายใจแล้ว มีแจกันหนึ่งอันระเบิดหนึ่งอัน ไม่มีกล้วยให้บ้างเลยเหรอ ฉันต้องการกล้วยนะจ๊ะ โอเคไม่มีก็ไม่มี ไปกันดีกว่า ลาก่อนนะจ๊ะบ้านจ๋า น้ำมันเหลือเฟือนะ แต่เลือดเนี่ยเริ่มไม่เหลือเฟือแล้ว ไม่นะ ไม่นะฉันจะตายตรงนี้ไม่ได้ ฉันจะต้องอดทนไปจนกว่ามันจะถึง จะออกไปแตะขอบฟ้าแต่เหมือนว่าโชคชะตาไม่เข้าใจ อ้าวบ้านหลังใหม่ มันต้องอย่างนี้สิ มันต้องอย่างนี้รถมันต้องแรงอย่างนี้นั่นแหละคว่ำไปเลยไหมล่ะ นี่ก็แรงไปนุ่มนิ่มจ้ามันจะนุ่มนิ่มแข่งโป๊กจ้า อะไรไปขัดล้ออีกปะเนี่ย เล่งไม่ออกเลย หรือว่าเจ้าพุ่มพวงมันคว่ำไปแล้วจากที่เราดิฟไปเมื่อกี้ นั้นไง ฉันคิดเอาไว้แล้วเชียวว่าแกน่ะจะต้องคว่ำ โอ้โห อะ เหรียญเดียวฉันไม่เอาหรอก อยู่กันไปนะ3ตัวนะ ปั๊บเรียบร้อยรอบนี้พี่กิจเขาทำได้ครับผม ไปกันต่อดีกว่า โอ้ด้านหน้ามี shop อยู่ เราไปตามหา shop กันดีกว่า ในนั่นนะจะมีกล้วยให้เรากินนะ โอ้ กลางคืนอีกแล้วพระจันทร์โอ้ลมก็มาพระจันทร์ก็มา แล้วพี่จะมองเห็นไหมอะ ลานอยู่ไหนอะ โอ้เจอแล้วลานอยู่นี่ เฮ้อเอาเรียบร้อย อีนี้นายจ้า อีนี้ชาเอา แจกุลมาขายจ้ะ แจกุลอันนี้เอามาจากอินตราเดีย ราคา24 บาทนะจ๊ะนายจ้า เอ้ยไม่มีกล้วยสักชิ้นเลยเหรอ ดูจากปริมาณเลือดแล้ว ไม่ต้องซื้อคูลิ่งก็ได้มั้ง รีบบอกรถน่าจะดีกว่า โอ้ I can feel you know I love you do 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 no ชีวิตที่สุ่มกล้วยได้อย่างเดียว มันช่างรันทดเหลือเกิน เฮ้ย เฮ้ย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 อย่าเพิ่งไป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 ใจเย็นใจเย็น แม่ จะไปไหนไรมา สวัสดีครับ สวัสดีครับ ไม่ทราบว่าน้องขึ้นมาทำอะไรบนนี้เหรอครับ พอดีอากาศมันร้อนครับก็แล้วหัวโผล่ทะลุหลังคามาเล่น โอ้อากาศร้อนร้อนจริงๆเหรอครับช่วงนี้40องศาเลยเนาะแถวบ้าน เอ้ยบ้านผมมา50เลยพี่ โอ้น่ากลัวน่ากลัวแถวนี้มีฝนตกบ้างไหมอะครับ โอ้ยตกก็บ้าแล้วไม่ได้ก็ไป โอ้ได้ครับได้ครับได้ครับ โอ้ดูเหมือนเขาจะรอลมไม่ดี ไม่มีไม่มีไม่มี ไม่มี อาหารเลย โบเล่ง ขนมปัง แล้วก็ตัง ตัง แล้วก็ตัง ไม่กัดใช่ไหม ไม่กัดงั้นไปแล้วนะ โอ้ตัง ตังแล้วก็โบลิ่งแล้วก็ตังโอเคเอาไปเดียวพอ ทรัพยากรเป็นไงบ้าง โอ้หม้อน้ำกำลังหมดสินะ เฮ้ยต่อให้เป็นหม้อน้ำของนุ่มนิ่มก็หมดไวเหมือนกันนะเนี่ย แสดงว่าเขาแก้มาแล้วรอบที่แล้วเราใช้หม้อน้ำนุ่มนิ่มอ่ะขับได้ยาวๆสบายๆเลย เราต้องหาน้ำหาน้ำ ไม่ไป อาหารก็ไม่ไป เฮ้ยฉันจะไปให้ได้ ฉันจะกลายไปเป็นราชา แห่งโลกฮีโร่ให้ได้ เราต้องรีบไปกันแล้ว เศรษฐกิจเราต้องรีบไปกันแล้ว เราอุตส่าห์เดินทางมาได้ไกลขนาดนี้ หากเราจักยอมแพ้อยู่ที่นี่ ข้าคิดว่า เราคงจะถึงเวลาเสียกรุงกันแล้วล่ะ โอ้ดือ อุกาบาตตกใส่บ้านน้อง ช่างดีจริงๆแต่ตอนนี้พี่ไม่มีเวลามาชื่นชมน้องเพราะพี่ไม่มีอาหารพี่ต้องรีบไปแล้ว ความยากลำบากนี้ไม่มีผลกับพี่หรอกไอ้น้อง ไปจัดเลยไปไหนทุกรอบเลยเฮ้ย รถเขาแรงไม่ใช่รถแกงไงล่ะ มีไหม ทุกคนว่ามีไหม ทำไมไม่สุ่มได้ขนมปัง อ่ะไหนๆก็จะตาย แล้วทำไมซอมบี้ไม่กัดเราสักตัว ฮัลโหล สวัสดี สวัสดีพี่ ทำไมไม่กัดพี่กันเลยอ่ะสักตัวเลย ลุงบอกว่าพี่เป็นคนดีพี่เป็นฮีโร่ปกป้องโลกพี่ไม่ได้ขโมยของเพราะงั้นเราจะกัดพี่ไม่ได้ โอ้เข้าใจแล้วเข้าใจแล้วโอเคโอเค น้องทั้งสามตัว ครับว่าไง น้องเป็นทหารกันหรือเปล่า ไม่ใช่พวกเราไม่ใช่ทหาร แล้วพวกน้องทำอาชีพอะไรกันนะครับก่อนมาเป็นซอมบี้อ่ะ อ๋อ พวกเราเป็นโจรปล้นร้านลุงสมดุยแกเลยจับเรามาทำเป็นซอมบี้โอ้ ไหนมีอะไรบ้างที่เราเอาไปได้ มันจะมีร้านลุงสมดุยอีกร้านหนึ่งไหม เราจะได้ขายของให้ลุงสมดุยไหม เราฉีดหน้าได้ไหม ย้อมสีซอมบี้ได้ไหม ไม่ได้ไม่ติด โอเค เรากินไม่ได้เพราะเรารักษากติกา ไปดีกว่านะ เราจะเสียนาฬิกาอยู่ที่นี่มากเกินไปแล้วไปแล้วรีบไป ไอ้บ้านชิ้นเดียว แต่ถ้ามันมีกล้วยก็โอเคนะ แต่ชิ้นเดียว2ชิ้น3ชิ้น4ชิ้น พี่ว่าตอนนี้กินกล้วยเป็นหวีก็ไม่ช่วย ขอส่องด้วยคนดิโอ้อะไรอ่ะ คืออะไรอ่ะโอเกมกดเหรออ๋อนึกว่าอะไร ไม่กัดพี่กันสักคนจริงๆเหรอ พี่ทำอะไรผิดหรือเปล่าไม่เล่นกับพี่กันหน่อยเหรอ พี่พาไปขึ้นรถก็ได้ พี่พาไปขึ้นรถไป ขึ้นรถขึ้นรถนี่ขึ้นรถ ขึ้นรถตรงนี้ นี่ขึ้นรถนี่ ไปเร็วๆเดินไป ไปขึ้นพุ่มพวงเร็วๆ เราจะดันเขาขึ้นพุ่มพวงได้ไหม โอเค น้องยอมขึ้นอยู่ ไปตัวที่สอง ไปเดี๋ยวพาไปขายที่ร้านลุงสมดุยกันนะ มาไหนๆพี่ก็จะตายอยู่แล้วขอตายแบบสมศักดิ์ศรีหน่อย ขึ้นไป ขึ้นไป โอเค เอาละจ้ะ รถขายซอมบี้มาแล้วจ้ะ ไปเราเอาซอมบี้ไปเล่ขายกันถ้าน้องไม่ตกรถก่อนนะ ตกไหมก็มองไม่เห็นเหมือนกัน ลองดูสักนิดนึงก่อนว่าน้องตกรถไหม ปั๊บโอเคน้องไปได้อยู่ งั้นก็ let's go ยาวจนกว่าจะถึงร้านลุงสมดุยเลย ถ้าพี่ไม่ตายไปก่อนนะน้องๆเราจะได้ทำภารกิจการขายซอมบี้ที่ทุกคนต้องการสักที ในที่สุดเราก็สามารถต้อนน้องมาขายได้ ด้วยเหตุผลกลใดไม่รู้อาจจะเพราะว่าพี่ทำบุญมาเยอะเกินหรือเพราะพี่เป็นฮีโร่ที่ปกป้องทุกคนยังไงเรา น้องซอมบี้ก็เลยไม่มีท่าทีจะทำร้ายพี่เลยยังไงล่ะ โอ้หม้อน้ำไหม้ไปเรียบร้อย เปี้ยงเรียบร้อยน้องซอมบี้ล่วงกันกาว เมื่อกี้อีกตัวหนึ่ง กระเด็นหายจมดินไปแล้วอ่ะไม่เป็นไร เอาตัวเดียวก็ได้ เดินไป เดินไปอย่าดื้อ ลุงสมดุย เรามีเรื่องต้องคุยกัน นี่ ใช่ลูกน้องลุงไหม เออฉันจ้างไว้ทำงานเองแหละดี เอาไปเลย ผมเอามาขายให้ลุงละ ขึ้นไป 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 อยู่ไหนอยู่ตรงนี้ เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยว เดี๋ยว ฮึบ โอเค ดีมาก เอาละลุง น้องบี้ ขายได้กี่บาทลุง0 บาท กดไปเลย ปึ๊บ ปึ๊บ เฮ้ย ลุง นี่ไม่ตลกนะ ลุงไม่ยอมให้ขายซอมบี้นะทุกคนจบสิ้นกันสักที เอาละในร้านลุงมีกล้วยให้ผมกินบ้างไหม ไม่มีนะ เราคงต้องเดินทางไปต่อขออนุญาตถอดน้องพุ่มพวงนะ เพื่อไม่เป็นการเสียนาฬิกาเพราะตอนนี้พี่ก็ใกล้จะตายแล้ว เราจะได้เดินทางแบบเร่งด่วนเพื่อตามหากล้วยก่อน โอ้เลือดก็ครึ่งหลอดไปแล้ว เลือดทะลุมิติมากตอนนี้โอ้ย ฝนตกเป็นลูกชิ้นทะลุมิติเรียบร้อยตอนนี้ หิวจังเลยหิวจังเลย ร่างกายผมไม่ไหวแล้วนะลูกพี่ โอ้ my god มากโอ้ my god มากโอ้โอ้ โอ้ยรถก็ควันท่วม ฝนก็ตกอีกโอ้ยโอ้ยรถก็สะบัดอีก ฝนตกทีไรแข่งโป๊กเป็นอย่างนี้ทุกที โอ้ยเรียบร้อยไปต่อไปต่อไปต่อด่วนๆ ไปต่อด่วนด่วนเรียบร้อยฮะ ไม่ไหวแล้วครับ ทิ้งรถเรียบร้อยนั่นไงฟ้าผ่าเปี้ยงล้อโอ้โหหล่น หล่นเฮ้ย ลืมขายแจกัน ไฮ จะไปไหนกันกลับมาเน่ กลับมาเน่ ไปไหนกันเล่าเอา อะไรมันดันรถวะน่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรมันดันรถ เอาเครื่องยนต์ก็หลุดเอา ลูกโบลิ่งเหรอดันรถโอ้โหเอาไม่ออก ไอ้คนก็จะหิวตายอยู่แล้วยังจะให้มาประกอบรถอีก เหนื่อยใจจริง ไม่ต้องเอาไปแล้วของเขิงอะไรอะ ไปแต่ตัวทัวร์ยกแก๊งกันดีกว่า ไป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  เฮ้ยเดี๋ยวนะอ๋อออกได้อยู่ คราวก่อนเราพลาดเรื่องประตูไปแล้วที่หนึ่งไปถอดประตูออกแล้วออกจากรถไม่ได้ เอ้ยพี่ขอไปถึงบ้านนี้ก่อนไม่ได้ อย่าเพิ่งดับได้ไหม ขอไปหากล้วยกินก่อน รถก็ไม่ยอม ไปต่อให้หน่อยอีกนิดเดียวเองที่จอดรถพักอยู่เนี่ยเมื่อกี้ โอ้ไม่พักคือรถไปต่อไม่ได้เลยจริงๆน่าสงสารตัวเองเหลือเกิน โอ้ยอีกนิดเดียว ไปทีละขยักมันอย่างนี้ล่ะ มาใครจะหมดแรงอดทนก่อนกัน พี่หมดก่อนก็ได้ ลงลงลง ในคลองในคลองในคลองมีกล้วยไหมมีกล้วยไหม โอ้ไม่นะ กล้วยไม่มี มีแต่โล่หม้อน้ำไม่มี ไม่มี ไม่มีอะไรเลย แหลกสลายลงไปกับตาอ่ะเรียบร้อยฮะทุกคน ชีวิตติดสุ่มวันนี้ ไปก่อนแล้ว รักทุกคนแล้วเดี๋ยวมาสุ่มกันใหม่ในรอบหน้าฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับไปแล้วสวัสดีครับ